สามตัวตรงๆ เจ้าโทนแมวนำโชค แจกเลขเด็ดแล้วงวดนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านนะคะติดใจได้โชคจากเจ้าโทนแมวนำโชคที่วัดโคกมะรุมนะคะ ก็เลยแห่กันมาเยี่ยมเจ้าโทนแมวตะเคียนชื่อดังแห่งวัดโคกมะรุมนะคะ เป็นวัดที่มีต้นตะเคียนเยอะที่สุดมากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะคะ พร้อมกับอุ้มไปเสี่ยงทายนะคะ เจ้าโทนงวดนี้เหยียบตัวเลขให้แล้วนะคะ สามตัวเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปที่วัดใหม่โคกมะรุมนะคะ อยู่ที่ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองนะคะ วันนี้เราไม่ได้พาท่านมาหาแม่ตะเคียนนะคะ แต่วันนี้พาไปดูแมวตะเคียนชื่อดังนะคะ เจ้าโทนนะคะ ให้โชคให้ลาภกับผู้คนมากมายแล้วนะคะ ว่ากันว่าเจ้าโทนไปเหยียบลอตเตอรี่แผงไหนแผงนั้นจะขายดีนะคะ แล้วเลขเด็ดก็จะออกที่แผงนั้นนะคะ นี่เลยนะคะ งวดนี้มีคนอุ้มเจ้าโทนไปที่แผงลอตเตอรี่นะคะ เพื่อให้เจ้าโทนเหยียบเสี่ยงทายตัวเลขให้นะคะ โดยงวดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เจ้าโทนเสี่ยงทายได้เลข นี้เลยนะคะห้าศูนย์แปดนะคะห้าศูนย์แปดนะคะ เจ้าโทนไปเหยียบลอตเตอรี่ตัวนี้นะคะห้าศูนย์แปดนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เจ้าโทนนี่เป็นแมวชื่อดังนะคะ ให้โชคให้ลาภผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ ผู้คนมาหาเจ้าโทนเป็นประจำนะคะ ก็จะซื้ออาหารมาฝากอยู่เป็นประจำนะคะ แล้วก็พาไปเสี่ยงทายอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เจ้าโทนนะคะ เป็นแมวเพศผู้ตัวขนาดใหญ่สีขาวดำอายุประมาณสี่ปีนะคะ ติดมาในโพรงต้นตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณนะคะ ตอนที่กรรมการวัดใหม่โคกมะรุมไปอัญเชิญมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เจ้าโทนเป็นแมวที่มีนิสัยเชื่องนะคะ เป็นขวัญใจชาวบ้านนะคะ แล้วก็กรรมการวัดรวมไปถึงนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงที่มาขอโชคขอลาภจากแม่ตะเคียน แล้วก็แวะมาหาเจ้าโทนเพื่อบอกใบ้ตัวเลขให้เป็นประจำนะคะ ว่ากันว่าเจ้าโทนนี่เสี่ยงโชคทีไรเด็ดทุกทีนะคะพ่อค้าแม่ค้านี่เป็นที่ถูกอกถูกใจมากนะคะ เจ้าแมวตะเคียนตัวนี้กลายเป็นแมวเซเลบของวัดใหม่โคกมะรุมชื่อดังนะคะ ที่มีแฟนคลับติดตามจำนวนมากนะคะ มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาหาทุกวันเลยนะคะ ไม่แพ้แม่ตะเคียนเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็จะนำเอาอาหารสิ่งของต่างๆ มาให้อยู่เป็นประจำนะคะ จนทางวัดได้ทำกระเป๋าผ้ารูปเจ้าโทนไว้เป็นที่ระลึกเพื่อ เอ่อขายให้นักท่องเที่ยวที่มาวัดนะคะ ถ้าท่านไหนไปที่วัดใหม่โคกมะรุมนะคะ ก็อย่าลืมมองหาแมวตัวสีดำขนาดใหญ่นะคะ เพราะชอบเดินเล่นอยู่ในภายในบริเวณวัดนะคะ แล้วก็ชอบเข้าไปนอนที่โพรงแม่ตะเคียนนะคะ รวมไปถึงอยู่ตามแผงลอตเตอรี่ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงนะคะ ถ้าเจ้าโทนขึ้นไปนอนทับหรือ ที่แผงลอตเตอรี่แผงไหนก็จะออกแผงนั้นนะคะ เขาว่าอย่างนั้นนะคะ หรือเข้าไปนอน มุดที่รถคันไหนเลขทะเบียนรถคันนั้นก็จะชอบให้โชคให้ลาภนะคะ เชื่อว่าเป็นการบอกใบ้ตัวเลขที่ ไม่ค่อยพลาดเลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ